พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสอยู่ในซูเราะห์อัชชุอาเราะห์อายะห์ที่ 88 และ 89 ดังนี้ครับ ในวันนั้นทรัพย์สมบัติหรือลูกหลานจะไม่ให้ประโยชน์ใดนอกจากผู้ที่มาหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เท่านั้น ถ้าจะนิยามสั้นๆก็คือว่าผลลัพธ์ของความอิคลาสจะเป็นแสงแห่งการตอบแทนในวันกิยามะห์เมื่อม่านแห่งโลกนี้ม่านที่บังตาถูกยกออกทุกดวงวิญญาณถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อมุ่งหน้าสู่การชุมนุมในลานแห่งการพิพากษาสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นจะทรงพิจารณาเป็นเรื่องแรกพระองค์ไม่ได้พิจารณาที่ปริมาณของงานหรือปริมาณของอิบาดะห์แต่พระองค์ทรงพิจารณาสิ่งแรกคือเจตนาของการอิบาดะห์จากหัวใจของคนที่ทำหัวใจที่มีความอิคลาสจะได้รับเกียรติมีความปลอดภัยและแสงนำทางในวันนั้นก็คือความอิคลาสขณะที่หัวใจที่แอบมีริยะจะมีความมืดมนและกลายเป็นสิ้นคุณค่าไร้ความหมายพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงดำรัสอยู่ในซูเราะห์อัชชุอาเราะห์อายะห์ที่ 88 และ 89 ดังนี้ครับในวันนั้นทรัพย์สมบัติหรือลูกหลานจะไม่ให้ประโยชน์ใดนอกจากผู้ที่มาหาอัลลอฮ์ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เท่านั้นโอ้ชัดเลยว่าหัวใจที่บริสุทธิ์คือหัวใจที่ไม่มีริยะไม่มีชิริกไม่มีความหลงตนเป็นหัวใจที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์โดยแท้